โอ้จริงเจาะเกาะไม่เข้าโอ้โหเรียบร้อยหลังเข้าหลังเข้ายิงไม่โดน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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นยิงไม่เข้ามันยิงไม่เข้ามันยิงไม่เข้า ไอ้อ้าว เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยเอาดี โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่ผมนะครับในช่อง KACHIKI แล้วก็เกมหัว World of Tanks Blitz กัน ซึ่งวันนี้เราก็มาดู replay กันนะผมสำหรับเป็นอ่าสำหรับเป็น เป็นตอนแรกเลยครับผมเป็น อี พี แรกแล้วกันนะ ว่าผมก็ทำการ reset เหมือนกันนะโอเคผมวันนี้ก็มีเอ่อ replay สาม replay ที่จะมาดูนะผมเป็นของคุณเจสัน กับรถถังมาทิวด้าครับผม replay ที่สองเป็นของคุณอะไรวะเนี่ยจิตติเอ่อจิติวัฒน์เหรอ จิตติจิตติวัฒน์หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่เก้ากับรถถัง เอ ที สิบห้า แล้วก็คุณคีติพลอย สองพันยี่สิบเอ็ด กับรถถัง Struck ที จี นะโอเคผมเพื่อการเสียเวลาเราก็ไปดูเกมแรกกันเลยดีกว่านะฮะไป มาครับผมเกมแรกเป็นแบบกลางเอ่อกลางเมืองแล้วก็เป็นการรบเผชิญหน้า เป็นห้อง tier สี่แล้วก็ tier สามผมโอเคมาทิวด้านานๆทีก็จะมานะนี่ไง <laughs> เป็นแต่งแต่งเป็นลายพรางแบบเออ ก็ได้ได้อยู่มั้ง โอเคผม เจสันบอก city ผม city ในเมืองนะในเมือง Heavy tank ฝั่งมันสองคันว่ะฝั่งเรามีแค่คันเดียว โห medium medium ฝั่งเราสี่คันเลย โอเค เอ็ม สาม ลีก็มาว่ะ เอ็ม สาม ลีฝั่งเรามีว่ะ ข้างบนเจอเป็นเอ่อ cruiser ไอ วี แล้วก็รถถังลาเกอร์เอ้ยลาโก้ลาเกอร์อะไรวะ อันนี้ reload สามจุดสามวินะ มาเอาดิเอาดิ จะได้ใครก่อนอ้าวทางขวาเป็นรถถัง บี หนึ่งครับผม ไม่ได้ เอ เอฟ เค นะ แต่ดูเหมือนเพิ่งจะมาไม่ก็ช้า ไม่ก็ซุ่มอยู่ไม่ก็ทำอะไรสักอย่างไม่รู้ ลาโก้ข้างหน้าอ้าว cruiser ไอ วี อยู่ข้างบน บนเนินนู่นนะผมบนเนินนู่น เล็ง cruiser ยิงไปแปดสิบเก้าผมเน้นเน้นนิดนึงแล้วก็เล็งยิงต่อไม่โดน cruiser ถอยยาว cruiser บอกถอยยาวถอยยาวบอกเลย cruiser เอาเรื่องเรียบร้อยได้ cruiser ไอ วี มาครับผม kill แรก first blood first blood มาทิวด้ามาทิวด้าเอ้ยอเล็กโตว่ะแปดสิบเอ็ดไป อันนี้เป็นลาโก้ผมโอ้โหได้ได้ต่อเนื่องเลยนะเอา เอ็ม ห้า จวดมาไงวะเนี่ย เอาเล่น เอ็ม ห้า จวดก่อนเลยบางเรามี ที แปดสิบสองด้วยว่ะ มีแต่รถถังเก่าๆ เอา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 ทีแปดสอง ทีแปดสองเละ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  แตกไหมนะแตกไหมนะรีบร้อย เอ็ม ห้า สจวตเลย เอ็ม ห้า สจวตเดี๋ยวก็โดนมาทิวด้าแน่นอนเนี่ย heavy tank เลยเว้ย heavy tank ที่เขายอดฮิตกันอะ <laughs> เอาเอาเลือดมันเหลือแค่เจ็ดสิบเจ็ดอีกประมาณสองนัดเอาโอเคเรียบร้อยนัดเดียวนี่ว่า ทางซ้ายลาโก้ผม ข้างหน้ามีเต็มนะมีมาทิวด้าด้วยแล้วก็ บี หนึ่ง แล้วก็ใครวะมีเป็นลาโก้ผม เล็งลาโก้คันนี้แล้วก็ยิงเก้าสิบเอ็ดนะครับผม ตอนนี้ความเสียหายที่ทำได้ก็โอ้โหเก้าร้อยแล้ววะ ความเสียหายต่อเนื่องตอนนี้ reload แค่สองวินะ หนึ่งสองปั้งหนึ่งสองปั้งเรียบร้อยหัวหลุดไป มาทิวด้าผมมาทิวด้าเออเท่าไหร่เอ่ย damage เจ็ดสิบสามนะ เอาดิเอาดิ มาทิวด้าใครจะแก่งกว่ากันนะ เอาดิเอาดิทางนี้เป็นรถถังลาโก้นะผม บี หนึ่ง ข้างหน้าทางขวาลาโก้ ตอนนี้สี่ต่อสามว่ะ เอาเอาเล็งเล็งเล็งโอ้โหยิงไม่โดนมันถอยไปก่อน ต่อยสามต่อสาม สามต่อสามเอาไงเอาไง ทีมเราเลือดเหลือน้อยกันอยู่นะเนี่ย ฝั่งมันมี บี หนึ่ง เลือดเต็มว่ะ เอาไงเอาไง มีโอกาส เอ็ม แตกอยู่ลาโก้เข้าหลังครับผม ลาโก้ไปแล้วไปเล่นแพนเซอร์เรียบร้อย เล่นแพนเซอร์เรียบร้อย โอ้โห บี หนึ่ง เหมือนจะแอบแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย ทางนี้ทางนั้นลาโก้ฝั่งเราว่ะ เราจะยิงมาก่อนไหมโอ้ไม่ไม่ไม่น่าจะไม่นะ เออเฮือ มาทิวดะกลืนน้ำลายอยู่ เอ้ย ยิงไปเจ็ดสิบปลายครับผมเลงแล้วก็ยิงต่อเนื่องเลยเก้าสิบ เอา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 เลงแล้วก็ยิงเรียบร้อยเออได้มาคิวได้มาคิวดูด้วย ลาโก้แตกไหมนะลาโก้เอ๋ยจะไหวไหมนะ ลาโก้สหายน้องรัก เลงมาทิวด้าผม เลงเจ็ดสิบเอ็ดนะ โอ้เลงฝาครอบยิงเจ็ดสิบเอ็ดโอ้ เจ็ดสิบเอ็ดต่อเนื่องโอ้เจะกรอบไม่เข้าแล้ว เอาลาโก้เราไปแล้วลาโก้ไม่ เอา บี หนึ่งเลยเอา บี หนึ่ง เอ้ย ใครจะแกร่งกว่ากันนะโอ้ตอนนี้สองต่อหนึ่งว่ะเราเสียเปรียบว่ะ แล้วมาทิวด้าก็เหมือนจะเข้าข้างแล้วเด้อเข้าเข้าข้างๆอ่ะเออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะมาทางนี้ไหม อ๋ออยู่ด้านหน้านี่ว่ะ เลงมาทิวด้ายิงเจ็ดสิบเจ็ด มันยิงมาเจาะเกาะไม่เข้าผมเลงยิงต่อเนื่องเอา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 ไง เอาไงหกสิบแปดโอ้เอาเรื่องเอาเรื่องเอ้ยยิงเจ็ดสิบเก้า โอ้ยิงเจาะเกาะไม่เข้าโอ้โหเรียบร้อย หลังเข้าหลังเข้ายิงไม่โดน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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นยิงไม่เข้ามันยิงไม่เข้ามันยิงไม่เข้า ไอ้อ้าว เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยเอาดี โอ้ความเสียหาย สองพัน เจ็บไปดิ บอกเลยมีร้องอ่ะเออโอ้โหนี่โคตรเท่ เทพมาทิวด้านะ รถถังอังกฤษ โอคิวห้าคันผมเกมนี้ เอ็มแตกซะด้วย ประสบการณ์ใน หนึ่งพันแปดสิบเก้า ความเสียหาย สองพันสามสิบสาม เงิน หนึ่งหมื่นสามพัน นะ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด อ่าโดยรายละเอียดก็จะมียิงโอ้โห สี่สิบสอง นัดว่ะ ยิงเข้า สามสิบสอง ต่อ ยี่สิบเก้า นะเออค่าศึกที่ได้รับความเสียหายก็ เจ็ดต่อห้า อ่าค่าศึกที่ถูกพบก็มีคันหนึ่งจำนวนการถูกยิงมี สิบสาม นัดเลยนะ ถูกยิงเจาะเกาะมาเก้าเจาะเกาะไม่เข้าสี่นะประสิทธิภาพที่ทำนี่ก็จะมีหมดเลย บี หนึ่ง Cruiser ไอ วี Alecto ผม Lago เอ็ม ห้า Stuart Matilda Lago อ่ะโอ้ Lago Lago สองคัน หลักๆก็จะเป็นความเสียหายแน่นอน ลองมาด้วยอ่าค่าศึกที่ถูกทำลายแล้วก็ความเสียหายชิ้นส่วน บี หนึ่ง นี่มีเป็นการชี้เป้านะเออ เงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพัน ส่วนลดจากเสบียง ห้าสิบเจ็ด ประสบการณ์ หนึ่งพันแปดสิบเก้า ผมรางวัลที่ได้รับนี่ก็จะมีเหรียญเชี่ยวชาญพลถังชั้นยอดหรือเหรียญ เอ็ม นั่นเองนะ ยอดรถถังนะผมลำกล้องใหญ่กำแพงเหล็กแล้วก็สปาร์ตันนะผมโอเคก็จะมีประมาณนี้โอ้โหบอกเลยมาดิวด้าเขาเอาเรื่องนะ <laughs> โอเคจบไปผมมาดูคันต่อไปผมคันที่สอง เอ ที สิบห้า ของคุณจิตติวัฒน์นะ ก็ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับผม เป็นแมปหุบผาการรบเผชิญหน้าแล้วก็เป็นห้อง tier แปดแล้วก็ tier เจ็ด tier เจ็ดทีมละสองคัน ฝั่งละสองคัน โอ้โหแต่งมาซะ มันดูเหมือนตุ้มตามพร้อมจะระเบิดอะ <laughs> ยิงยิงดูตุบตับอยู่เลยเออ นี่แต่เขา reload ไว้นะบอกก่อนห้าวิเอง แล้วก็บอกปืนถือว่ายาวอยู่ ไม่ไม่เอาเรื่องเอาเรื่อง <laughs> ไปดูกันว่า อ่ารถถัง เอ ที สิบห้า เนี่ยจะโชว์ศักยภาพมากเข้าเอ่อมากเท่าไหน นะมากเท่าไหร่ จะใช้คำไหนดีวะ เฟอร์ดินานด์ มีข้างหน้าด้วยทีมเรา ทางข้างหน้าเป็นรูสองห้าหนึ่งว่ะไม่รู้มายังไง เออ เจอแต่ทีดีกับ Heavy Tank เนี่ยรู ทางซ้ายเอ้าสลับที่กันหรือเปล่าครับน้อง ทียี่หกว่ะทีหกอีห้า เอาเรื่อง เอาเรื่องทีหก เอาไฟขึ้นแล้วไฟขึ้นแล้ว รีบไปรีบไปเลย ไอ้สองเบอร์ลิน เล่นใครก่อนเล่นใครก่อนโอ้โห เฟอร์ดินานด์แต่ไกลสองร้อยแปดสิบเจ็ดว่ะ ความเสียหายนี่ก็โอเคเลยนะเออ ตอนนี้สี่วิแล้วอ่ะสี่วิแล้วอ่ะ เฟอร์ดินานด์จะรอดไหมเนี่ย เจ็บหนัก ดูเจ็บหนักมากเลย ยิงต่อโอ้โหโคตรต่อเนื่องอ้าว เรียบร้อยเซนจูเลียต R R A A C ได้ไป ทางนี้เป็นที่บอก อี ห้า ผมเล็งยิงสองร้อยเก้าสิบเอ็ดเกือบสามร้อย โอ้โหความเสียหายนี่ดี ดีมากเกาะก็ดูเหมือนจะหนาอยู่แต่ผมไม่ได้ไม่เคยเล่นผมก็ไม่ค่อยแน่ใจ ไอ้สองเบอร์ลินข้างหน้าวะ ยิงกดไปสองร้อยเก้าสิบห้า เอส ยู หนึ่งห้าสองข้างหน้าผมไฟขึ้นไฟกลับมาขึ้น ไฟขึ้นแล้วไฟขึ้นแล้วไฟขึ้นแล้ว Object ทางนู้นนะอุ้ยโอ้โหโดนยิงมา damage สองร้อยยี่สิบห้านี่เป็นของใครวะ รูเหรอ น่าจะใช่นะไม่ก็ เอส ที เอ วัน น่าจะรูมากกว่ามั้ง ใช่ไหม อ้าวรูรูเรียบร้อย <laughs> รูเรียบร้อยละ เอส ยู หนึ่งห้าสองครับผมทางนู้นเลยในตัวเมือง อุ้ยโดนใครยิงวะ เซนจูเลียต เอาไงเอาไงได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ ทางนี้เป็น ไอ เอส สองเบอร์ลินนะผม เอ้ยยิงไปโอ้โหสามร้อยเลยเหรอ กันกันกระสุนได้ด้วยนะเล็งแล้วก็ยิงเรียบร้อยได้มาอีกคิว ทางนี้เป็น object ครับผมทางขวา โหเลขสวยเลยฮ่าฮ่าฮ่า เอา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 ไหม เอาไหมใครก่อนเอาใครก่อน เล่น เอส ที เอ ยิงไปสามร้อยสามสิบหกครับผม เฮ้ยเรียบร้อย <laughs> เอส ยู เราเรียบร้อย โอ้โหเอ้ย เอส ยู หรือ ที สี่เก้า เออ ที สี่สิบเก้าครับผม อ๋อเล็ง Object ยิงสองร้อยหกสิบสอง เล็งแล้วก็ยิงต่อเล็งด้านล่างยิงสามร้อยเจ็ดครับผมทางซ้ายยิงมา เอาเอาทำไม Object ดูอ๋อเล็งบนหัว เล็งฝาครอบแน่ เอาเอาเอาไงเอาไงได้นะเรียบร้อยผมโอ้โหยิงเข้าไป อ้าวเรียบร้อย เอส ที เอ วัน ได้ใครวะ เออ เพื่อนนี่ก็ ยิงสนับสนุน โอเคเกมที่สองก็จบไปผมคิวสองคันเงินเอ่อห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเอ่อแปดร้อยเจ็ดสิบแปดผมความเสียหายสามพันแปดร้อยยี่สิบหกประสบการณ์ในการรบก็สองพันสองร้อยสามสิบบวกกับค่าพิเศษด้วยนะเออ สถิติมียิงไปสิบห้านัดครับผมยิงเข้าสิบห้าต่อสิบห้านะ ค่าศึกที่ได้รับความเสียหายก็ห้าต่อสองผมค่าศึกที่ถูกพบก็อ๋อไม่มีนี่หว่าจำนวนการถูกยิงมีห้านะผมถูกยิงเจาะเกราะมาสี่เจาะเกราะไม่เข้าหนึ่ง ประสิทธิภาพที่ทำนี่มีห้าขันมีฟูดินานผมทีหก อี ห้า เอส สองหนึ่งเก้าสี่ห้าแล้วเอ่อ เอส ที เอ วัน แล้วก็ Object เอ่อ Object สองห้าสอง ยู นะ เอ่อ หลักๆเป็นความเสียหายเลย รองมาด้วยความเสียหายชิ้นส่วนแล้วก็ค่าศึกที่ถูกทำลาย เงินทั้งหมด ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ส่วนลดจากเสบียง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ผม ประสบการณ์ทั้งหมด สองพันสองร้อยสามสิบ รางวัลที่ได้รับนี่ก็จะมีตาความเชี่ยวชาญชั้นหนึ่งครับผม ลำกล้องใหญ่แล้วก็ต้นปืน โอเคผมก็จบไปสำหรับ replay ที่สองนะ มาดู replay สุดท้ายกันนะผม กับรถถัง Struck ที จี ของคุณคีทบอย สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม โอเคมา เขาได้ชวนเพื่อนเป็นฮีอิอิซ่านะครับผม จาก clan เอ่อ KACHIKI ทีเอส <laughs> นะ Hello guy อะไร Crusader บอก Hello guy What's up Gas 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 เอจูแปดห้าอีกฝั่งบอก gas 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 โอเค มา ดูเหมือนฮีอิอิซ่านี่ก็เอา Struck ที จี มานะ เยอรมัน เยอรมัน สายเยอรมัน บอกเลยสายเยอรมันนะผม Struck ที จี นี่นี่นี่ Struck ที จี โอ้โหเล็งแต่ไกล เอาเรื่อง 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 เอาไงอ่ะ เอาเรื่อง เอาไงอ่ะ เอาเลิกเอาชัย เอาเลิกเอาชัย เอาเรื่องเอาชัย Crusader ทาง เอ้ย ไม่ใช่ ใครวะ โค อะไรวะ รถถังอะไรวะเนี่ย โควานันเตอร์ อ๋อ เคยเห็นอยู่ นะ Panzer V ทับ ไอ วี ผม ทางซ้าย Struck ที จี เอ้า ยิงไปไม่โดนเหรอ ใครยิงมา damage แปดสิบสองวะ damage ช่างเบาซะเหลือเกิน อ้าว Crusader ฝั่งเราเรียบร้อย โอ้โห ฝั่งนั้นโดนทะลวงหนักเลยว่ะ โอ้ Struck ที จี นี่แทงหรือไงวะ มาอย่างกับเป็น heavy tank เลย โอ้โห ฝ่ามาซะไม่กลัวศัตรูอะไรหน้าไหนเลย Struck ที จี ยังอยู่อ่ะ ยังอยู่อ่ะ Struck ที จี หลบอยู่หลังเนิน หลังเนินยิงได้ไหมเอ่ย ยังไม่ได้นะ อย่างนี้เป็น Panzer เอส พี Panzer เอ้ย Panzer ไอ วี เอส พี รถถังญี่ปุ่น รถถัง เอ่อ Panzer ญี่ปุ่น ถังนี้เป็น Panzer V ทับ ไอ วี ยิงไม่ได้นะ เอา เอา ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว จะโดนไหมเอ่ย โอ้ เกาะหนา เกาะหนา ตีตะขาบเสียผม บอกเลย Panzer V ทับ ไอ วี เนี่ย เกาะหนา เกาะ เอ่อ จะเป็นเกาะตัวมากกว่าที่จะหนา โคเวน เอ้า คือได้ฟรีๆเลย เออ เอาหัวมา เอาหัวมาให้ตบกระบาลนะ ตอนนี้ สี่ต่อสี่ว่ะ เกมอย่างไว Panzer ไอ วี เอส พี เล็งยิงได้ไหมเอ่ย ไม่นะ ไม่ลอง อ้าว เจอกับ อ๋อ คันเดิมนี่หว่า ไปดูกระตุกนะ มันดูแบบ ใช่ไหม กระตุกใช่ไหม เออ อุ้ย โอ้ โดนยิงเหรอ Struck ที จี เหมือนจะถูก ถูกยิงแต่ว่ายิงไม่โดนนะ น่าจะเป็น เอส ยู ใช่ไหม ข้างหน้านั่นน่ะ เอา เอส ยู ออกมาครับผม เล่น เอส ยู แล้วก็ยิงเข้าให้ร้อยหกสิบห้าครับผม เจ็บหนักไหมล่ะไอ้หนู เล็งต่อแล้วก็ยิงได้ฟรีๆลาด เฮ้ย ไม่ได้ลานะเฟ้ย เอาคิววินหนึ่งครับผม คิววินหนึ่งจะแตกอยู่แล้ว เอาคิวหนึ่งฟังเหรอ ทางนี้อเล็กโตผมได้มาอีกฟรีๆ อันนี้ อันนี้ลาดของแท้ โอ้โห ไม่นะคิววินหนึ่ง ตอนนี้สามต่อสองว่ะ อีกฝั่งเหลือเป็น Panzer ไอ วี เอส พี กับ Stark ที จี แต่ไม่รู้ว่า Stark ที จี อยู่ไหน ใช่ น่าจะอยู่แถวนั้นนะผม แถวบนเนินนั้นนะ ทางขวา เอส พี ยังอยู่ โอ้ Stark G Stark ที จี ของฮีอีซ่านี่ โอ้โห ล่อแร่มาก Stark ที จี ของฮีอีซ่าบอกระวังพื้นที่เก้าผม Panzer ไอ วี เอส พี เลือดเหลือร้อยสิบสองผม เหมือนจะออกมาไหมเอ่ย จะออกมาไหมเอ่ย ไม่ออกยังไม่ออก อุ้ย โดน ไอ้นั่นเราโดนแล้ว บี ดี อาร์ ตอนนี้ความหวังก็เหลือแค่ Stark ที จี นะ เหลือแค่ Stark ที จี เอาไง เอาไง ฝ่าเข้าไปเลยครับผม มุ่งหน้าไปเลย บี ดี อาร์ บอก ช่วยด้วย ไม่ไหวแล้ว อ้าว เน้นเน้นไปไหมไอ้หนู เรียบร้อย โอเค ได้ไหมคิว เหลือแค่ เอ่อ Stark ที จี ครับผม ไม่รู้อยู่ไหนนะ จะยึดฐานหรือเปล่าเอ่ย จะเลือก เอ่อ จะเลือกยึดฐานหรือว่าจะตามหาเอ่ย ยึดฐานนี่ก็เป็นทางเลือกที่ไม่เลวผม แต่เลือกที่จะตามหานะ อ้าว บี ดี อาร์ เรียบร้อย โอ้โห Stark ที จี ฝั่งมันนี่ โอ้โห Stark ที จี is a uh, true camper มันแคมป์อยู่ผม
Chan on the beat.
ประเด็นคือไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนดิ แมปก็ใหญ่อีก เออนะ กำตรงไหน ผมเดาว่าน่าจะอยู่แถวนู้นนะ อ้าว คิดเหมือนผมเลย คิดพลอย คิดเหมือนผมหรือเปล่า เอาไง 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 เอาไงนี่ เลือกที่จะมาบนเนินจะเจออะไรหรือเปล่า use ที ดี F เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น เอาไฟขึ้นนะผม ไฟขึ้นแล้ว โดนแล้ว โดนเห็นแล้ว เฮ้ย แล้วนี่เป็นไรอะ ฮัลโหล เอาหูนั่นไง กอนิดเดียวเจอเลย แล้วก็ฮีอีอีซาเรียบร้อย ไม่น่าเลย เอาไงล่ะจ้า เอาเอาเอาเข้าไปหานะ เข้าไปหานะ แตกนะ ผมว่าได้ M ว่ะ ผม ผมว่าได้ M ก่อน ผมว่าได้ M ว่ะเกมนี้ อ้าว เจอแล้วผม กู ติดนะครับ เล็งแล้วก็ยิง ร้อยเจ็ดสิบแปด ไป ประจันกันเลย ประจันหน้ากันเลย เออ เล่นมันเลย เรียบร้อย <laughs> โอ้ ได้คิวสุดท้ายมา เป็นรถถัง Stark ที จี จะได้ M ไหมเอ่ย ดูดิ ผมว่าได้ว่ะ ผมว่าได้ว่ะ เอาไม่ได้ว่ะ โอ้โห นึกว่าจะได้แล้ว คิวห้าคันผมเงิน หกพันสี่สิบสอง ความเสียหาย แปดร้อยแปดสิบสอง ผม โอเค ประสบการณ์ในการรบก็ เจ็ดร้อยหกสิบสาม ผม โอเค นึกว่าจะได้ M นะ <laughs> แต่ความเสียหายเหมือนจะน้อยไปหน่อยนะ ก็ส่วนใหญ่น่าจะลัด เราเล่นเราเล่น จำนวนที่ยิงไปมี เก้า นัดผมยิงเข้า แปดต่อเจ็ด นะ โอเค ค่าศึกที่ได้รับความเสียหายก็ ห้าต่อห้า เอ่อ ห้า เอ่อ ห้าต่อห้า จำนวนการถูกยิงก็ สอง สองนัดเลย ประสิทธิภาพที่ทำนี่ก็จะมี โคเวเนเตอร์ครับผม เอส ยู แปดห้า Alecto Panzer โฟร์ เอส พี แล้วก็ Struck ที จี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นความเสียหายครับผม ลองมาด้วยค่าศึกที่ถูกทำลาย แล้วก็ ความเสียหายชิ้นส่วนนะ เงินก็ทั้งหมด หกพันสี่สิบสอง ประสบการณ์นี่ เจ็ดร้อยหกสิบสาม รางวัลที่ได้รับนี่ก็มีตาความเชี่ยวชาญชั้นสองผม ยอดรถถังเหรียญตาเลสลาเร แล้วก็มาจุราชนะผมมีประมาณนี้ โอเคผมวันนี้ก็ จบไป <laughs> replay โคตรยาว นะ จบไปสำหรับสาม replay นี้กับรถถังมาทิวด้า เอ ที สิบห้า แล้วก็ Stark ที จี ก็ต้องขอขอบคุณคุณเอ่อเจสัน ศูนย์สามเจ็ด คุณเอ่อจิตติวัฒน์นะครับผม หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่เก้า กับคุณคีเทพอย สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม โอเค ก็มีประมาณนี้นะ เดี๋ยว ขอลบกันนะครับผม โอเค ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เออ ตอนแรกผมกะจะมารีวิวรถถังคันนี้ผม คันนี้ผมเติม เติมมานะ Panzer สามสิบแปด เอช นะผมเติมมาประมาณ ห้าสิบ กว่าบาท ห้าสิบเก้า บาทนะผมก็ถูกถูกมากๆ และคือจำนวนการลดราคานี่ก็โคตรจะเยอะเลยนะผม โอเค แต่ว่าเพราะว่ามันมันมันนานเกิน เพราะว่ามันเป็น tier ต่ำ tier สองเองนะครับผมก็เลยไม่ได้มารีวิวคันนี้นะ เออ ก็อยากให้มีคนมาเล่นกับคันนี้ด้วย <laughs> อยากเล่นอะไรพวกนี้ เพราะว่ามันรอนานมากนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผม จบไปกับ replay ใน อี พี แรกครับผม เจอกัน อี พี ถัดไป ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วเวลาผมลงคลิปนะ ก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายนะครับผม เจอ